ค่ะ สวัสดีค่ะ ทอไหมนะคะ ทอไหมพวงสุวรรณค่ะ จบจากสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ทำงานค่ะ เป็นสตาฟอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ดูแลเกี่ยวกับทางด้านเอกสารทางสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ สาขานี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบควบคุมแล้วก็ดูแลระบบบำบัดมลพิษต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศ ทางน้ำค่ะ แล้วก็รวมไปถึงทางด้านการจัดการขยะด้วยค่ะ ความท้าทายเหรอคะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจำมากกว่าเพราะว่าสาขานี้ต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีความเข้าใจในกฎหมายแล้วก็สามารถปฏิบัติตามมันได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตในมหาวิทยาลัยก็พอเข้ามาใหม่ๆอะค่ะก็ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่า เราเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่แล้วก็ การเรียนการสอนอะไรวิชาเรียนมันก็จะยากขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าตอนเช้าๆอย่างนี้เราก็ต้องตื่นไปเองตื่นไปเรียนเองให้ได้โดยที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่หรือใครมาปลุกเราก็ต้องค่อนข้างบังคับตัวเองแล้วก็บางวิชาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ท่านก็ค่อนข้างสอนอาจจะเร็วนิดนึงแล้วก็ต้องพยายามทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยส่วนตัวนะคะเป็นรองประธานสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมค่ะก็จะทำหน้าที่นะคะประสานงานระหว่างคณาจารย์ในสาขากับนักศึกษาค่ะแล้วก็รับผิดชอบกิจกรรมต่างๆของทางสาขาอย่างเช่นจัดซุ้มแสดงความยินดีให้พี่บัณฑิตเนี้ยค่ะ ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมค่ะและอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เป็นรองประธานเนาะก็จะต้องเหมือนเรียกว่าอะไรล่ะควบคุมคนแล้วก็ ดูงานให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีค่ะก็จะยากตรงนี้ ก็เส้นทางสู่ความสำเร็จนะคะก็คือ ตั้งใจเรียนในห้องให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็พยายามทบทวนแล้วก็หาความรู้อย่างสม่ำเสมอค่ะในส่วนที่เราขาดหรือในส่วนที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่เข้าใจภายในห้องเราก็ต้องออกมาทบทวนแล้วก็ทำสรุปเพื่อที่เวลาตอนเวลาสอบเรามาอ่านเราจะได้ ใช้เวลาน้อยลงเหมือนเราไม่ต้องอ่านใหม่ทั้งหมดอ่านแค่สรุปมันก็จะทำให้เราเข้าใจได้เร็วขึ้นค่ะอยากฝากถึงน้องๆว่าอยากให้น้องๆทุกคนรักตัวเองให้มากๆเพราะว่า ถ้าเรารักตัวเองเนี่ยเราก็จะสามารถทำทุกอย่างได้อย่างประสบความสำเร็จ แล้วก็ทุกคนมีช่วงเวลาเติบโตเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร สักวันมันจะเป็นวันของเราจริงๆค่ะ ก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่สนับสนุนความฝันของลูกในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าลูกอยากจะทำอะไร แล้วก็ขอบคุณคณะอาจารย์ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่มหาลัยมัธยม หรือตอนไหนก็แล้วแต่ที่ให้ความรู้ให้การดูแลให้คำปรึกษาอะไรต่างๆ แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกันติวหนังสือ แล้วก็อยู่ด้วยกันพยายามดูแลกันมาตลอดช่วยทำงานช่วยติวหนังสือจนทำให้สามารถจบพร้อมกันได้ทั้งกลุ่มจริงๆค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ก็อยากขอบคุณตัวเองที่มีความอดทนมากพอ มีความขยันที่ทำให้มาอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ